ทุกคนถ้ารู้สึกเครียดกังวลอยากรู้สึกปลดปล่อยหรือมีความกลัวอยู่ในหัวเยอะๆอย่างนี้นะคะ วันนี้นะบุอยากให้ทุกคนลองเข้ากระบวนการของครูแนนนะคะ จะช่วยให้เรารู้สึก release ปลดปล่อยแล้วก็คลายกังวลได้ วิธีนี้นะคะก็ช่วยให้บุตรเนี่ยหายจากโรคนอนไม่หลับที่เป็นมากว่า สิบ ปีด้วยนะคะ แค่ใช้ Essential Oil นะคะ ถ้าใครไม่มี oil ก็ฟังไปก่อนแล้วเข้ากระบวนการไปโดยไม่มี oil ก่อนก็ได้นะคะแต่ถ้าใครมี oil นะก็จะได้ผลเร็วแล้วก็มันแน่นอนมากกว่าเดิมนะคะ เพราะ oil เนี่ยเป็นของธรรมชาตินะคะ แล้วก็สกัดมาเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตัวที่จะใช้ได้เนี่ยค่ะก็ frankincense นะคะ lavender นะคะ แล้วก็อีกขวดหนึ่งคือ stress away นะคะ อย่างละหยดแล้วก็ warm ที่มือ จากนั้นเราก็สูดดม cupping นะคะ เราก็เข้ากระบวนการได้เลยค่ะ ก็ลองดูนะคะ และถ้าสนใจ oil นะคะ สามารถทักเข้ามาถามได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ
สำหรับคนที่ ไม่มีน้ำมันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆ follow process ไปนะคะ ก็คือหยดน้ำมันนะคะ แล้วก็วอร์มกันเนาะ แล้วก็ หายใจเข้าลึกๆ ให้เรานะคะ set intention ของตัวเองก่อน ว่า วันนี้ค่ะ เราอยากจะปลดปล่อยความรู้สึกอะไรออกไปจากตัวเราเองบ้าง ความรู้สึกอะไรที่เราไม่ต้องการ มัน ความรู้สึกอะไรที่เราอยากจะ ปล่อยมันออกไปจากตัวเราเอง ให้เราหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองไปรู้สึกดูว่าความรู้สึกนั้นน่ะ ติดขัด อยู่ณจุดใด มันเป็นความรู้สึกหนักๆที่ศีรษะหรือเปล่า หรือมันเป็นความรู้สึกที่ติดขัดอยู่ที่ ช่วงท้ายทอย ช่วงบ่า ช่วงอก ช่วงท้อง หรือว่าติดขัดอยู่ที่เท้าของเรา ให้เราค่ะ หายใจเข้าไปเพื่อสำรวจตัวเองนะคะ ทั่วๆ ว่าสภาวะนั้นของเราเนี่ย ได้ไปติดขัด หรือ ไปค้างอยู่ที่ตรงไหนของร่างกายเรานะคะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อน ให้สิ่งนั้นออกไปค่ะ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งค่ะ ไปจับณจุดจุดนั้น และหายใจออกยาวๆให้หมดท้อง เพื่อที่จะปล่อย สิ่งนั้นออกไปจากร่างกาย ลองรู้สึกดูนะคะว่า พลังงานในตัวของเราเนี่ย หมุนเวียน อย่าง ไหลลื่นทั่วทั้งตัวหรือยัง แนนจะ ใช้คลื่นเสียงนะคะ ในการส่งไปช่วยให้พลังงานของทุกคนในร่างกายอะค่ะ ได้รับการ ได้รับการเคลียร์นะคะมากขึ้น ไม่ว่าเราจะได้ยิน หรือไม่ได้ยิน พลังงานก็ได้ถูกส่งออกไป เพื่อที่จะเข้าไปสั่นสะเทือน เซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา เพื่อที่จะเข้าไป สั่นสะเทือน สภาวะอารมณ์ที่เราต้องการที่จะปลดปล่อย ออกไปจากตัวเรานะคะ ให้ทุกคน หายใจและอยู่กับตัวเอง ปล่อยสภาวะไป สบายสบาย อนุญาต ให้ตัวเองได้ปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไป อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกใด มันก็สวยงามทั้งนั้น ถ้าวันนี้เราเหนื่อย เราก็แค่อนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อน ฉันก็เหนื่อยได้ เพราะฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ถ้าวันนี้ เรารู้สึกอ่อนแอ เราก็อนุญาตให้ตัวเองได้เปราะบางบ้าง เราก็เปราะบางและอ่อนไหวได้ เพราะเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีหัวใจ อนุญาตให้ตัวเอง อ่อนโยนกับตัวเอง เพราะเราเป็นคนที่จะรักและเข้าใจตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าวันนี้เราได้ทำสิ่งใดที่มันผิดพลาดไปบ้าง ก็อนุญาตให้ตัวเองได้ให้อภัยตัวเองบ้าง เพราะการผิดพลาดก็คือการเรียนรู้ในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งอนุญาตให้หัวใจเราได้รู้สึกอย่างที่เขาอยากรู้สึกอนุญาตให้ความรักเข้าถึงหัวใจตัวเอง เติมความรักให้ตัวเอง มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เติมพลังงานให้ตัวเองค่ะ รู้สึกถึงพลังงานที่สูงขึ้น สูงขึ้น และสูงขึ้น หายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด หายใจออกยาวๆ รู้สึก ถึงทุกความ สุข สงบ ที่อยู่ในร่างกายของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วค่อยๆพาตัวเองกลับมากันค่ะ